รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะทุกคนอ่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็จะพามาดูขนาดตัวน้องกบที่อายุครบ เจ็ด วัน และก็ปัญหาในการอนุบาลกบเล็กค่ะค่ะกบที่อายุครบ เจ็ด วันนะคะ ขนาดตัวของน้องก็ประมาณเท่าเหรียญสลึงอะค่ะแล้วก็ปัญหาที่เจอบ่อยมากที่สุดในการอนุบาลกบเล็กนะคะ ก็คือ หนึ่ง ปัญหากบกินกันเองค่ะ วิธีการแก้ปัญหาของทางเรานะคะ ก็คือ หนึ่ง เลี้ยงน้องในปริมาณที่พอดีกับบ่อนะคะ ไม่ให้มีความหนาแน่นมากเกินไป และเติมน้ำในบ่อผ้ายางให้มีปริมาณ สิบถึงสิบห้า เซนและมีพื้นที่ซ่อนแอบของกบตัวเล็กนะคะ เพื่อให้น้องปลอดภัยจากกบตัวใหญ่ และการเลี้ยงกบหน้าฝนก็คือสิ่งที่ดูแลยากมากที่สุดก็คือโรคที่มากับน้ำฝนนะคะ ทางเรานะคะจะเน้นเพิ่มวิตามินให้น้องนะคะ เพื่อให้น้องเนี่ยมีภูมิคุ้มกันค่ะ ทางเรานะคะจะผสมวิตามินให้น้องกินทุกๆเช้าพร้อมกับอาหารค่ะ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมคัดแยกน้องกบที่มีขนาดตัวไซส์ต่างกันออกจากกันด้วยนะคะ เพื่อลดปัญหาการกินกัน และสิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือต้องให้น้องกบอิ่มอยู่ตลอดเวลานะคะ คือเราจะเน้นให้อาหารน้องกบทุกๆสี่ชั่วโมงเลยค่ะ เพื่อลดปัญหาการกินกันของน้องกบค่ะ ให้อาหารน้อยๆแต่บ่อยครั้งนะคะ และก็จะเน้นเปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะ เพื่อป้องกันน้ำเน่าเสียค่ะ และขจัดสิ่งสกปรกเพื่อป้องกันการติดเชื้อของน้องกบค่ะ น้องกบที่อายุ เจ็ดถึงสิบสี่ วันเนี่ยก็คือจะดูแลยากหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องยังตัวเล็กตัวจิ๋วอยู่ค่ะ เราก็เลยต้องประคบประหงมมากกว่ากบตัวโตค่ะ ใช้เทคนิคแค่ไม่กี่เทคนิคนี้นะคะ รับรองเลยว่ากบของเรานั้นจะลดปัญหาการสูญเสียให้เราอย่างมากเลยค่ะทุกคนทำเพียงไม่กี่ข้อปัญหาของน้องกบที่ใครๆบอกว่าเลี้ยงยากก็จะหมดไปค่ะ และอย่าลืมเสริมวิตามินให้น้องด้วยนะคะ เพื่อให้น้องตัวโตแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ปลอดภัยจากโรคต่างๆที่มากับน้ำค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถือเป็นคลิปที่มาอัปเดตขนาดไซส์น้องกบนะคะ แล้วก็เป็นคลิปที่มาให้ความรู้นะคะอ่ะแล้วพี่ๆคนไหนที่รู้แล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันค่ะค่ะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ จะพาไปทำอะไรนั้น ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการสรรสร้างคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะบ๊ายบาย